คุณรู้หรือไม่ว่ามีเรือผีสิงเหล่านี้เคยแล่นอยู่ในมหาสมุทรและนี่คือสิบอันดับเรือผีสิงในตำนานที่เป็นที่รู้จักมากที่สุด หนึ่ง Flying Dutchman เป็นเรือที่เล่ากันว่ามีอาถรรพ์และไม่สามารถเข้าเทียบท่าได้ ต้องล่องเรือไปตลอดกาล สอง Mary Celeste เรือที่ถูกพบในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง โดยไม่มีลูกเรือบนเรือและไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือเหตุการณ์ที่อาจเป็นสาเหตุให้ลูกเรือหายไป สาม The Queen Mary เรือโดยสารขนาดใหญ่ที่มีเรื่องราวผีสิงมากมาย โดยเฉพาะห้องเครื่องที่เคยเกิดอุบัติเหตุร้ายแรง สี่ เอส เอส โอรังเมดันเล่ากันว่าเรือลำนี้ถูกพบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยมีลูกเรือทั้งหมดเสียชีวิตในท่าทางที่น่ากลัวและไม่ทราบสาเหตุการตาย ห้า เอลคาเลเช่เรือผีสิงในตำนานของชิลีเล่ากันว่าเป็นเรือที่ถูกควบคุมโดยวิญญาณและใช้ในการลักพาตัวคนไป หก The Octavius เรือที่ถูกพบในสภาพถูกแช่แข็งทั้งลำพร้อมกับลูกเรือที่เสียชีวิตในท่าทางที่น่ากลัว เจ็ด The Baychimo เรือสินค้าที่ถูกปล่อยทิ้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด และยังลอยไปตามมหาสมุทรอาร์กติกเป็นเวลาหลายปี แปด The Lady Lovibond เรือที่ถูกเล่าขานว่าได้ชนกันและจมลงในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด และมีรายงานการพบเห็นวิญญาณของเรือลำนี้ทุกๆ ห้าสิบ ปี เก้า The เอส เอส Valencia เรือโดยสารที่เกิดอุบัติเหตุในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหก และมีเรื่องราวผีสิงตามมา สิบ The Cast สอง เรือยอชท์ที่ถูกพบในปี สองพันเจ็ด โดยไม่มีลูกเรือบนเรือและทุกอย่างดูปกติยกเว้นการหายไปของลูกเรือ เรือเหล่านี้ล้วนมีเรื่องราวที่น่ากลัวและลึกลับ ทำให้เป็นที่สนใจและถูกกล่าวขานมาจนถึงปัจจุบัน
ถ้าคุณชอบคลิปความรู้ดีๆแบบนี้รบกวนกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ